คลิปนี้จะพาไปดูบรรยากาศวันเกิดของหวานเมื่อวันที่ สามสิบ ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็หวานอยากจะขอความเห็นของใครที่เคยมีประสบการณ์ผ่าตัดเสริมหน้าอกที่เมืองไทยเมื่อไม่นานมานี้ใครอยากแนะนำหมอไหนช่วยเม้นมาหน่อยค่ะ ก่อนอื่นหวานก็ต้องขอขอบคุณทุกคำอวยพรที่เข้ามาอย่างล้นหลามนะคะ ขอให้พรดีๆกลับไปหาทุกท่านเช่นกันค่ะพอดีวันเกิดปีนี้ตรงกับวันพุธค่ะ เชฟก็ไม่อยู่ด้วยหวานก็เปิดร้านหวานก็เลยไม่ได้จัดงานอะไรใหญ่โต จริงๆหวานก็ไม่ชอบจัดงานวันเกิดอยู่แล้วค่ะ ตอนกลางวันก็มีคุณย่ากับลูกๆมาเซอร์ไพรส์ในครัวค่ะ เอาขนมเค้กแล้วก็เทียนมาให้เป่า ส่วนตกตอนเย็นก็มีเพื่อนๆที่สนิทกันค่ะ ห้าหก คนเขาแวะมาทานข้าวที่ร้านแล้วก็ตั้งใจเอาของขวัญมาให้เราด้วย ได้ทั้งช่อดอกไม้ได้ทั้งสร้อยข้อมือแล้วอีกหลายอย่างเลยค่ะที่จริงของขวัญมันไม่สำคัญหรอกค่ะ แต่แค่มิตรภาพดีๆที่ทุกคนแสดงให้ต่อเราแค่นี้มันก็ปลื้มปิ่มแล้วค่ะ ตลอดทั้งคอมเมนต์ที่เพื่อนๆมีเข้ามากันมากมายยังไงหวานก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขนาดเราไม่เคยเจอกัน ส่วนของขวัญจากคุณสามีเหรอคะ ทุกคนคงอยากรู้แล้วหวานได้ตั๋วเครื่องบินไปกลับเมืองไทยค่ะ ชั้นธุรกิจ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราไปเมืองไทย แล้วก็ผ่าตัดเปลี่ยนหน้าอกอีกค่ะ หวานมีแผนว่าจะไปแค่สองอาทิตย์เองหวานเคยทำมาแล้วเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เลยอยากจะไปเปลี่ยนเพื่อความปลอดภัย จริงๆหวานก็เล็งไว้แล้วล่ะค่ะว่าจะกลับไปโรงพยาบาลเดิมนั่นแหละเพื่อความปลอดภัยโรงพยาบาลที่ขึ้นต้นด้วยยอยักษ์ แต่ถ้าเพื่อนๆมีที่ไหนเด็ดกว่านี้ก็ช่วยแนะนำกันเข้ามาด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ที่พูดเรื่องว่าคุณสามีให้อะไรเป็นของขวัญหวานไม่ได้อยากจะอวดนะคะ ทุกคน แต่ทุกคนก็เห็นว่ามันก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของเราทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยมาด้วยกันเราก็อยากจะให้ของขวัญตัวเองก็แค่นั้นเองค่ะส่วนรอบนี้หวานไปคนเดียวค่ะ สามีเขาเสียสละดูแลลูกเพราะว่าลูกติดโรงเรียนแล้วก็ร้านก็ต้องเปิดไปด้วย หวานก็เลยไปคนเดียวค่ะ จองตั๋วไปแค่สองอาทิตย์ สามีก็เลยบ่นว่าทำไมเธอไม่ไปเป็นเดือนเลย ไหนๆก็ไปแล้วค่าตั๋วก็แพง หนุ่มแมทธิวกับน้องอายเขาได้ยินเขาก็เลยช่วยกันเปลี่ยนตั๋วเครื่องบินให้หวานอยู่เพิ่มอีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ เขาเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้เพื่อเป็นของขวัญ ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีค่ะ เพราะว่าใจหนึ่งก็อดเป็นห่วงลูกๆไม่ได้เพราะว่าตั้งแต่เขาเกิดมาเราก็ไม่เคยไปเมืองไทยคนเดียวเลยค่ะ เราก็จะไปกันทั้งครอบครัวตลอด ส่วนคุณย่าก็รับปากรับคำค่ะว่าไม่ต้องเป็นห่วงคุณย่าจะดูแลเด็กๆให้ดีที่สุด นี่แหละค่ะทุกคนถ้าเราจริงใจกับใครแล้วก็มีน้ำใจกับใครเราก็จะได้รับความรักดีๆกลับมาเสมอค่ะ หวานเชื่ออย่างนั้นค่ะ ส่วนคุณสามีก็แอบงอนนะคะตอนแรกทำเป็นปากดีว่าให้หวานไปเป็นเดือน พอตอนหลังแอบงอนนิดๆหน่อยๆว่าเออเราไปคนเดียวตัวเองต้องอยู่บ้านเปิดร้านแล้วก็เลี้ยงลูก สรุปแล้วคุณสามีได้ทั้งอารมณ์เสียสละแล้วก็อารมณ์น้อยใจ ส่วนใครที่อยากจะมาทานข้าวที่ร้านช่วยทักมาก่อนนะคะ เผื่อหวานยังไม่กลับมาค่ะ แต่ร้านก็ยังเปิดเหมือนเดิมค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ